ภาพรวมของการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้เองนะครับ
จริงๆแล้วการเสียชีวิต ของผู้กำกับโจ้เนี่ยเราถือเป็นการตายในความดูแลหรือรับผิดชอบเจ้าพนักงาน
ครับ
ซึ่งสหประชาชาติเนี่ยให้มีระเบียบหรือมีกฎหมายของไทยเรามีแล้วก็คือเรื่องห้ามอุ้มหายและห้ามซ้อมทรมาน
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนที่เขาออกกฎหมายเนี่ยหมอทักแล้วทักกระทรวงยุติธรรมทักสภาทักทุกคนแล้วว่า กฎหมายตัวนี้มันทำได้แค่เมื่อประชาชนมาร้องเรียน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าทันทีที่มีการตายที่ในความรับผิดชอบเจ้าพนักงานเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบ ที่ถูกต้องที่อิสระ เคสของผู้กำกับโจ้เนี่ย มันแสดงให้เห็น ว่ามันไม่ใช่ว่าการตายธรรมดาแบบแขวนคอนะก่อนจะตายมีข้อขัดแย้งกัน
ครับ
กับเจ้าหน้าที่
ครับ
และไม่ใช่ข้อขัดแย้งธรรมดาด้วยนะคะมีการไปพบแพทย์แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยมีการบันทึก
ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีระบบที่ดีทีนี้พอมาถึงเรื่องการแขวนคอตาย ใช่ส่วนใหญ่การแขวนคอตายจะเป็นการดำเนินการด้วยตัวเองแต่แพทย์จะมีวิธีในการตรวจสอบว่าขณะแขวนคอเนี่ยมีชีวิตไหม
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจโดยหลักการก่อนนะคะว่าแขวนคอตายเนี่ย ท่าทางอะไรก็ตายได้จะคว่ำหน้าและให้เชือกมันกระตุกก็ได้จะแขวนคอโดยยืนจะนั่งลงแล้วห้อยลงมาก็ได้เพราะอยู่จังหวะกระตุก วัสดุอะไรก็ได้ขอให้มันแข็งแรงพอเพราะนั้นตอนนี้หมอก็ตอบไม่ได้หรอกว่าผ้า มันเท่าไหร่เช่นผ้าบอกว่า30เซนติเมตรมันก็ดูจะยาก
ครับ
ใช่ไหม30เซนติเมตรมันฟุตหนึ่ง
ครับ
มันก็ต้องมาดูว่าวัตถุอันนั้นเนี่ยทำให้เกิดการแขวนคอ ตายได้ไหมได้ก็มาดูได้ที่สำคัญที่สุดคือต้องดูปมดูการแขวนว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะกระทำตัวเอง
ครับ
เป็นเงื่อนตายเป็นอะไรต่ออะไรประมาณนั้นดังนั้นกระบวนการตรวจสอบจึงต้องตรวจทั้งศพตรวจทั้งที่เกิดเหตุแล้วก็มีการผ่าพิสูจน์และที่สำคัญคือคนที่จะรวบรวมเนี่ยต้องเป็นอิสระค่ะ
ต้องไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
โดยตรง
ใช่ค่ะทีนี้ของเคสเนี่ยมันพันกันก็คือทั้งราชทัณฑ์
ครับ
แล้วก็เรื่องของตำรวจเพราะว่าเขาก็เหมือนกับ ทำมีเรื่องส่วยมีเรื่องอะไรใช่ไหมแล้วก็แจ้งความตำรวจไม่มาตรวจอะไรประมาณนี้
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าญาติเขาขอให้ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
ซึ่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็จะต้องแสดงหน้าที่ให้เห็นชัดเจนว่าฉันพูดแบบเป็นทางการไม่ใช่เป็นแบบตรงไปตรงมาเพราะมันก็อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม
ครับ
ก็ต้องดูค่ะเพราะว่าโดยความเป็นจริงมันต้องทำได้ค่ะ
คุณหมอแล้วถามว่าโทษทีครับการผูกคอตายแต่ว่าพิรุธเรื่องนี้มันมีเรื่องหนึ่งอาจจะมีเรื่องของเลือดถ้าถามว่าโดยหลักการนะคนผูกคอตายต้องจำเป็นต้องมีการกระอักเลือดหรือมีเลือดติดอยู่ไหม
ปกติ
ครับ
ไม่มีแต่ว่าหนึ่งในการเขาเรียกว่าการแสดงให้เห็นว่ามันมีการกดรัดคอที่บริเวณเส้นเลือดดำ
ครับ ครับ
คือนอกจากใบหน้าเข้มเนี่ยมันอาจจะมีมูก มูกเลือดออกแต่ไม่ใช่เป็นเลือดแบบสดๆมันก็ต้องไปดูค่ะว่าที่เห็นน่ะเป็นอะไรเพราะฉะนั้น
ครับ
มีใครก็ตามที่พูดว่าเห็นน่ะ ต้องเอารูปถ่ายเพราะนั้นจะเห็นว่าความสำคัญคือภาพถ่ายที่เกิดเหตุและการตรวจ
ตอนแรก
ที่เกิดเหตุค่ะ
ทั้งนี้ถ้าสมมติว่าตามหลักการที่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีมูกเนี่ยมันก็ต้องเปื้อนอยู่แล้วแบบโซนมากถ้าสมมติมันกลายเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือพื้นที่มันต่างไป
เอาเป็นว่าในคดีไม่อยากจะลงไปวิเคราะห์แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอธิบายได้
ครับ
ขอให้เป็นทีมแพทย์และทีมที่เกิดเหตุ ที่มีอิสระในการที่จะพูดนะคะในการที่ทำการพิสูจน์แล้วก็ชี้แจงค่ะ
ขออนุญาตทวนนิดนึงเท่ากับว่าถ้าผมฟังคุณหมอบอกว่าการ ผูกคอตายมีโอกาสที่เลือดไหลได้คือมูก
มันเป็นมูกนะไม่ใช่เป็นเลือด
อ๋อ
มันจะออกที่จมูกที่มันอาจจะมีได้แต่ไม่ใช่เป็นเลือดไหล
ครับ แต่ไม่ถึงกับกำเดาถูกไหม
ไม่ค่ะเป็นมูกไหลมานิดหน่อยเองแล้วก็ไม่เคยเห็นมันไปหยดที่ไหนค่ะ
ครับเพราะว่ามันคือการบีบรัดขาดอากาศ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่การทุทีการมีแผล
ไม่ใช่การมีแผลค่ะ
ครับแล้วถ้าอันนี้ผมโดยหลักการอีกถ้ามีผลก่อนหน้านี้วันที่13ที่ถูกระบุว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยอาจจะมีร่องรอยของการถูกทำร้ายจากภายในสมมุติว่ามันเกิดจากการ พวกช้ำต่างๆอะไรเงี้ยครับการผูกคอตายแล้วมันสามารถกระอักได้ไหมครับหรือว่ามันจะมีอะไรที่มันเป็นเลือดได้ไหมครับ
อันนั้นตอบไม่ได้นะคงจะ ตอบไม่ได้ทันทีแต่ว่าการชันสูตรศพโดยละเอียดจะตอบได้
ครับ
ว่า บาดแผลมีไหม
ครับ
แล้วการบาดเจ็บในว่าภายในมีไหมมีแล้วเกิดจากข้างนู้นหรือข้างนี้ การผ่าศพจะตอบได้ถ้าคนที่ผ่าศพนั้นดูโดยละเอียดค่ะ
ครับอันนี้ถามโดยหลักการอีกแล้วคุณหมอครับกรณีที่ตอบได้หรือไม่ได้ก็ตามถ้าสมมุติว่าการเสียชีวิตอาจจะเกิดจากเหตุก่อนหน้านี้ที่มีผลออกมาแล้ว แล้วถ้าวันนี้เหมือนที่คุณหมอบอกก่อนหน้าว่าอาจจะเสียชีวิตก่อนหรือหลังก็ตามแล้วจับผูกสมมตินะฮะ
ค่ะ
มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
อะไรก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้น
ครับ
เพราะนั้นกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเริ่มจากการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดเหตุและการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดเหตุต้องทำทันทีและครอบคลุมรวมทั้งทำร่วมกันกับการชันสูตรพลิกศพ
ครับ
จะตอบได้ค่ะ
ครับท้ายที่สุดครับขออนุญาตคุณหมอวันนี้สังคมยังคาใจว่าโทษทีการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้เนี่ยมันจริงไหมถ้าวันนี้โดยหลักสมมุตินะฮะไม่ต้องสมมุติแหละโดยหลักการเลยคนเสียชีวิตในเรือนจำมันต้องมีขบวนการยังไงบ้างคุณหมอพอจะทราบเรื่องหลักการตรงนี้
หลักการสากล
ครับ
เขาถือว่าเป็นการอาจจะมีการตายที่ไม่ชอบ
ครับ
เขาเรียก unlawful คือไม่ชอบ ก็คือ การวิสามัญ
ครับ
หรือการตายในเรือนจำหรือควบคุมตัวของทหาร ถือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการตายที่จำเป็นต้องมีการตรวจสอบหลักโดยละเอียด แต่แนวทางของสากลนะคะ
ครับ
เขากำหนดว่าจะต้องเก็บหลักฐานอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ไอ้พรบอุ้มหายและซ้อมทรมานของเราเนี่ยที่ห้ามอุ้มหายห้ามซ้อมเนี่ยไม่ได้พูดเลยค่ะ
อ๋อมัน
พรบของเราเนี่ยกระทรวงยุติธรรมออกมาในลักษณะที่ว่า ถ้ามีญาติสงสัยสามารถไปร้องให้ตำรวจอย่างงู้นงี้ได้ มีการบันทึกในการจับกุมอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีท่อนตรวจสอบ แล้วหมอเนี่ยทักแล้วทักทั้งอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
นะคะกระทรวงยุติธรรมทักทั้งในชั้นกรรมาธิการของสวทั้งกรรมาธิการร่วมเพราะหมอก็เป็นกรรมาธิการด้วย ไม่มีใครสนใจเลยแล้วสุดท้ายมันก็ผ่านออกมาเห็นไหมคือถ้าเรารอให้ร้องมันอาจจะสายเกินไปแต่ถ้าเราสร้างระบบการตรวจสอบให้ดีแบบตามตำราแบบหลักการฝรั่งนะคะ ทันทีที่เสียชีวิตแบบนี้จะเป็นทีมอิสระที่เข้าเลย
เข้าเลย
ค่ะ
ครับ